ต้นชะพลูเป็นผักที่เราควรมีปลูกไว้ทุกบ้านนะคะ เพราะว่าใบชะพลูมีสรรพคุณเยอะมากค่ะ
ใบชะพลูช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระต่างๆได้ค่ะ ช่วยบำรุงและรักษาสายตาช่วยในการมองเห็น ป้องกันโรคตาบอดตอนกลางคืน แก้โรคตาฟางด้วยค่ะ เพราะใบชะพลูมีเบต้าแคโรทีนในปริมาณมาก และยังช่วยยับยั้งชะลอการขยายตัวของเซลล์มะเร็งค่ะ ช่วยบำรุงกระดูกและฟัน และช่วยป้องกันการเกิดโรคกระดูกพรุนด้วยค่ะ ช่วยในการขับถ่าย เนื่องจากมีเส้นใยในปริมาณมาก ซึ่งเหมาะกับคนที่ท้องผูกด้วยค่ะ ช่วยขับเสมหะ และช่วยบำรุงธาตุด้วยค่ะ
ช่วยขับลมและแก้ท้องอืดได้ เพราะใบชะพลูมีรสเผ็ดร้อน และยังช่วยทำให้เจริญอาหารมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ แต่ก็มีข้อควรระวังเช่นกันนะคะ ควรรับประทานแต่พอดี เพราะใบชะพลูมีแคลเซียมออกซาเลตสูง ถ้าเราทานใบชะพลูทุกวันในปริมาณมากๆ จะทำให้เป็นนิ่วได้ และควรดื่มน้ำตามมากๆ เพื่อให้ขับออกมาทางปัสสาวะได้ค่ะ